สวัสดีครับ ผมตูนนะครับ อธิวราคงมาลัยครับ ก็เป็นนักร้องนะครับ วันนี้นะครับอยากจะเชิญชวนคนไทยนะครับ แล้วก็คนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็อยากให้หาเวลาในการที่จะออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะไปออกกำลังกายอะไร ก็อยากให้ทุกคนได้ทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจฝึกซ้อมมาได้อย่างเต็มที่ที่สุด อยากจะฝากนิดนึงว่าโอลิมปิกครั้งนี้อาจจะเป็นโอลิมปิกที่ไม่ได้มีคนดูในสนาม แต่อยากให้พี่ๆนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนมั่นใจได้เลยว่าในทุกๆกีฬาในทุกๆการแข่งขันของพี่ๆทุกคนนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนไทย หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยจะจ้องกันเป็นตาเดียวอยู่ที่ทีวี แล้วก็ส่งใจไปให้พี่ๆในทุกๆการแข่งขันนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้จริงๆ แล้วก็นำความภาคภูมิใจกลับมาสู่พวกเราคนไทยครับ